มาพร้อมกับเทรลเลอร์พอดีครับคุณผู้ชม เพิ่งมาถึงที่ทำงานจะ8 โมงนี้วันนี้สายหน่อยไปส่งลูกที่โรงเรียน <laughs> แต่ก็ไม่สายนะ เพราะว่าทำงาน8 โมงนะฮะ นี่ เดี๋ยวไปดูกันหน่อย ว่าเทรลเลอร์เขามาส่งคันไหนนี่เป็นรถของบริษัทซีว่าโลจิสติกนะฮะผม นี่สีน้ำตาล เอาลงหมดแล้ว เอาลงหมดทุกคันแล้วมาถึงไม่ทันนะฮะ แต่ว่าลดลงแล้วแหละเดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นรถของ ใครกี่คันยังไงบ้าง นะฮะ แต่ทำไมเหมือนผมเห็นมันจอดอยู่คันเดียว <laughs> นี่ คันนี้ ลุงพัด คันเดียวนี่ครับ อ๋อ น้ำหนักเกิน เอามาคันเดียว <laughs> นี่ครับคุณผู้ชม แม่ต้องบอกว่าคันนี้นี่นะ VIP สุดๆกันไปเลย นะครับ มาอยู่คันเดียวทั้งเทรลเลอร์นะ นี่ เกรด Z ครับคุณผู้ชม นะ Z ธรรมดาหรือออโต้เดี๋ยวไปดู เกียร์ธรรมดานะครับผมก็คันนี้เกรด Z คันนี้นะ ราคา 892,000 บาท นะครับตีต้องบอกว่าคันนี้มาแบบว่า VIP สุดๆนะครับ ถ้าเป็นเครื่องบินก็เหมาลำมาคนเดียว นะ อันนี้เหมาเทรลเลอร์มาคันเดียวเลย นะครับ ก็ เดี๋ยวยังไงต้องล้างกันหน่อยแหละ เพราะว่าจะมีฝุ่นมีอะไรน่าจะมาตอนช่วงที่ฝนตก นะครับ แล้วก็ขับเทรลเลอร์มานะครับ นี่เกรดตัว Z นะครับ จุดเด่นดูด้านหน้าคุณผู้ชม นะครับ กระจังหน้าด้านบนสีเทาด้านล่างโครเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีหลอดไฟ daylight อยู่ในตัวโคม ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะฮะ คือต้องบอกว่าคันนี้นะคุณผู้ชมเกรด Z ตัวนี้นะ จะมีให้เลือกทั้งหมด 5 สี ขาวมุกดำบรอนซ์เงิน เทาแลมโบแล้วก็ส้มนะครับ คันนี้เป็น 1 จตุรเทพนะฮะ สีดำ ใครๆก็รู้ดีนะฮะ สีดำนี้ถ้าล้างใหม่ๆเงาๆนะ โคตรสวยต้องบอกว่าคำนี้ว่าโคตรสวย ยิ่งถ้าเอาไปเคลือบแก้ว ฉ่ำมาก ล้อหน้าเป็นแม็กขอบ 18 นะฮะคุณผู้ชมยาง HT High Terrain นะครับผมยาง 265/60 ขอบ 18 เบรก ABS ตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรกมีมาเรียบร้อยหมดนะครับสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูภายใน นะครับภายใน นี่ครับ จุดเด่นนะของตัว Z ผมบอกเลยที่หลายๆคนจะมองนะ หนึ่งเลยนี่ฮะ เบาะหนัง นะครับเป็นเบาะหนังนะครับนี่นุ่มนวล นะครับดูการเย็บครับลายสวยงามๆนะครับลายสวยงาม อันนี้4920แสดงว่าตอนนี้นะครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าช่วงก่อนหน้านี้นะครับใครที่ออกรถไปนะจะเจอปัญหาว่าสมุดรับประกันเนี่ยมาไม่ทัน แต่ผมคิดว่ารอบนี้น่าจะเริ่มคล่องตัวขึ้นแล้วเพราะว่าคันนี้นะมาพร้อมสมุดรับประกันเลย นะคิดว่า ช่วงนี้หลังจากนี้ที่ออกรถไปนะครับน่าจะได้พร้อมสมุดรับประกันแล้วแต่ว่าไม่ต้องแปลกใจ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเขาก็ตามให้ทีหลังอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คอนโซลหุ้มหนัง จอ7นิ้วนะครับพร้อมกล้องถอยนะครับไฟเพดานต่างๆ ติดหมดนะครับพวงมาลัยหุ้มหนัง เกรดตัว Z เนี่ยจะมีระบบ A B อะไรนะระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรก อะไรพวกนี้มีระบบป้องกันออกตัวล้อฟรีมีระบบป้องกันลื่นไถลนี่มีช่วยลงเขาให้ด้วยนะ ช่วยออกตัวบนทางลาดชันก็มีนะฮะคุณผู้ชม นี่อีกจุดหนึ่ง นี่ฮะดูด้านหลัง นี่ แอร์แถวหลัง นะฮะตัว Z นะจะมีแอร์แถวหลัง มีช่องเสียบ USB ชาร์จไฟสำหรับด้านบน ฝั่งคนนั่ง นะครับด้านหลังชาร์จตรงนี้จะไวนะครับไม่เสียบ USB เพลงไม่เล่นนะตรงนี้ เมื่อกี้ที่ต้นพาดูนะครับ แหนบนะครับอยู่บนเพลาเดี๋ยวให้ดู นี่แหนบอยู่บนเพลา นะครับเป็นแหนบ3แผ่น นะครับขนาดใหญ่และยาวกว่าปกตินะครับ นี่โลโก้เกรด Z DDI ชุบโครเมียม มือเปิด ฝาท้ายชุบโครเมียมมีกล้องมองหลังเรียบร้อย อันนี้เดิมๆจากโรงงานมานะ รถนะฮะคุณผู้ชมจะไม่มีกระบะ liner นะครับ ไม่ติดฟิล์มไม่ติดจานรองมือเปิดไม่ติดกันสาดคืออันนี้เราต้องใส่ให้ลูกค้าทั้งหมด นะส่วน คันนี้มีกุญแจอยู่ที่รถไหมเดี๋ยวผมดูก่อน กุญแจอยู่ที่รถ มีหลายๆคนถาม รถเนี่ย ทำไมเลขไมล์ไม่เป็นศูนย์ เวลาที่ซื้อขนาดเป็นป้ายแดง คุณผู้ชมดูนะ คันนี้แค่ลงเทรลเลอร์ขึ้นเทรลเลอร์ยังไม่ทันวิ่งออกไปไหนเลย5 กิโลแล้ว ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมนะจะรับรถออกโดยที่ไม่ให้เราเติมน้ำมันท่านจะได้ประมาณนี้ จะได้ประมาณ5 กิโลประมาณนี้นะครับแต่ถ้าให้เราเติมน้ำมันเราก็ต้องวิ่งไปก็อาจจะเพิ่มมาอีก 5-6 กิโล7 กิโลแล้วแต่ นะครับประมาณนี้นะฉะนั้น รถนะครับที่ลงเทรลเลอร์ นะครับแล้วเวลาท่านมารับเนี่ยเลขไมล์ขึ้นไป10กว่าท่านอาจจะสงสัยว่าเราวิ่งไปไหนก็คือไปแค่เติมน้ำมัน แต่ถ้าไม่เติมน้ำมันไม่ให้เติมน้ำมันนะ ก็ไม่ศูนย์แน่นอนเพราะว่าคันนี้ก็มา5แล้ว แต่ไม่ได้5ทุกคันนะบางคันนี่อาจจะ6อาจจะ7ก็มีนะฮะจากที่เคยเจอหรืออาจจะ8จะ9ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าก่อนขึ้นเทรลเลอร์เขาต้องวนจอดที่โชว์รูม ก็ไม่ใช่ที่ลานจอดก่อนแล้วค่อยขึ้นเทรลเลอร์ นะครับแล้วการขึ้นเทรลเลอร์บางทีมันไม่ได้ขยับแค่ทีเดียว นะครับคุณผู้ชมนี่ก็ VIP มากๆลูกค้าเซลล์ต้นเองนี่แหละนะฮะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวจะได้นัดรับกับลูกค้ากันอีกทีหนึ่งก็ สวัสดี วันที่1มิถุนาด้วยละกันที่รถท่านมาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะได้ดูฤกษ์กันแล้วก็นัดวันรับรถกันอีกทีกับสีดำเกรด Z หล่อๆคันนี้ VIP มากๆครับเหมาลำมาคันเดียว นะฮะนี่เทรลเลอร์ก็กำลังกลับไปรับรถล็อตใหม่ นะครับมาเพิ่มให้เรานะครับเพราะว่า ช่วงต้นเดือนเนี่ยจะเป็นช่วงที่ลดลงมาให้เพิ่มนะฮะคุณผู้ชม นี่ไปแล้ว ขอบคุณสำหรับเทรลเลอร์นี้ฮะเหมาลำมาให้เรา <laughs> นะโอ้สุดยอด นี่แล้วคุณผู้ชมดูนะผมมาถ่ายคลิปวันที่1นะในขณะที่ผมถ่ายคลิปเซลล์ท่านอื่นเขาก็เช็ดรถกัน ฤกษ์ดีนะครับวันที่1ฤกษ์ดี นะครับดู พากันเช็ดรถเตรียมออกกันเพียบเลย ส่วนตัวผมขายไปหมดแล้วเดือนที่แล้ว เดี๋ยวค่อยเริ่มกันใหม่เดือนนี้ก็ถ้าใครสนใจนะฮะกำลังอยากได้รถสักคันก็มาจองกับเซลล์ต้นอุดหนุนเซลล์ต้นได้นะครับยินดีให้คำปรึกษา รถคงรถคอกรถแต่งซิ่งออฟโรดทำหมดนะครับบอกเลยว่าทำหมด ตู้แห้งตู้เปียกนะครับทำหมดนะครับช่วงนี้ทำงานให้เหมือนร้อนเงิน นะฮะรับจบหมด <laughs> นะคุณผู้ชมโอเคครับผมยังไงก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ